บัดนี้ จังว่าฟังบทแล กเสียงก่อนสอนโลกไผมีโชคจังสิพอได้เห็นขอบอนแสดงเด็กน้อย อุ้ยโยมเอ้ยในตอนนี้เจ้าหัวหลานสิได้แจ้งธรรมภาคติสอนเป็นคำก่อนว่าทานเทศนาเสียงแหล่ มือนี้แม่กะยมทานสาธาทานสิได้มวนฟังแต่เสียงล้วนล้วนกระบวนเบื้องเก่าสมัยเด็กน้อย ช่วงนี้ขอพักไว้เงินเทศเรื่องนิทานสอนขอเทศก่อนคันติธรรมดอกแสกน้ำจากข้าวคางสาวความหลังให้ยุ่มเท่าได้ฟังเอาดอกแหลงแข็งอาเว้าให้สมมาตรเมียงกะยุ่มเจ้าผู้เล่าขอ นา ลืมเทศเสียงแล้วละบ่บางคนกล่าวดอกคำถาม เป็นความงามนั้นปารบขอบอยากฟังนั่นคือเขานั่นเป็นคำคนเฒ่าดอกไหลคนได้พำบนนาเมื่อได้ฟังดอกมาดนเปลี่ยนบรรยากาศให้สิพ่อได้เนี่ยบอกน้อง ฟังเทศเรื่องไหลกะดอกกะสิ่งแน่อยากเวกาบขอเทศเสียงแน่คุณข้าโปรดกะยุ่มลองบางนั่นเป็นคำยุ่มอ่างเสนอมาดอกเบาว่า จงว่าลานทั้งสองเสียงขอจะเพื่อสนองเจตตั้งให้ฟังเบาดอกไฟเสียง นาขออภัยผู้อยากฟังเทศเรื่องคันเที่ยวไม่จังฟังทอดนอกพ่อใหญ่ ฟังเทศเสียงก่อนทอนอผู้เพิ่นขอสิลอกเกอยันว่าเพอลืมเทียมผักกะเดาดอกต้นกอ ได้กินเต้าลืมมิดจอยอีแดงน้อยดอกควายาย ย ผ่านชีวาของเก่าเก่านั้นนาดอกส้มเปิดตีนเตียไปลืม มัวแต่เป็นเสน่หาละไม่มาดอกส้มสอน นาให้ผู้อาวรขังดอกข้าวหลังให้เจ้าเสนปอพิมพา ปอพิมพาเพิ่นได้เฟียนดอกความเขาเล่าสนองโปรดกระยมดอกพี่น้องพ่อและแม่ให้สมหวังขอเชิญฟังกระแสเสียงเทศนาขันธาม นา อาตมา เป็นองค์ลืมประเดิมก่อนดอกบันบอน โยมพ่อเอ๋ยฟังแต่ฉันเสียงกล่าวสอนได้เป็นแล ลา แก่ผู้ฟังนั้นทอนา สาธา อยู่ นอน นอนนอน นอนลา ยมพ่อเอ๋ยก่อนฉันสินตั้งกันถูกก่อนดอกก่อนสาร ขอรายงานนั้นป่าดบนั้นกล่าวพันละนาอ่างตั้งว่าเป็นกระบองไตเสียงไฟเพิ่มหุงจังสิสมมาตรมุงมโนตั้งเที่ยงเสมอคำว่าเทศนี่เด้อดอกมีอยู่หกประการปฏิพันธธรรมาเทศนาดอกเป็นบันแน่หนึ่งเทศยาวสองเทศสั้นได้ฟังกันอยู่สองแง่พ่อใหญ่เอ้ยอันเทศสั้นก็ได้แก่การบรรยายแบบเว้าแสดงเข้าเหตุผล มีอยู่หลายหลากล้นวิธีเทศนานาจังยืนเทศเอิ้นปาฐกถาเทศนาดอกยืนบ่ บางที่ฝูงคนเฒ่าสอนลูกหลานก็เอิ้นเทศบางที่นั่งธรรมาสเว้าเฮาก็เอิ้นเทศนา เทศผู้เดียวนั้นนาเพิ่นเอิ้นว่าอานิสงส์ขั้นสององค์เอิ้นพุทธาเทศนาธรรมแก่ ลาสักกะว่าถามแก่ปุจฉาเอิ้นว่าโจทย์ปารวะเอิ้นว่าเจนั่นแปลว่า ก้าวขยาย โยมพ่อเอ๋ยบางที่องค์ที่สามอยู่ไทยเอิ้นอนุปลวาเทศนาสามองค์จดให้เห็นเป็นบันนั่นเป็นซุ้มเทศสันได้ฟังกันอยู่ไหลอยู่ในง่ายๆแนวถึกใจให้คุณยายกะแม่นกันเทศแหล่ละครเตรียมแม่นตืมแถม นา คันพอออกเพิ่นได้กินเหล้าแก้มกันแถมปีบห้าเสียงฟังสำเนียง ไพเราะกระซึนกันใจในหูห้องเทศทำน้องเสียงเอื้อนสะเทือนใจกะบางพองอาน้ำตาน้องลังแก้มแถมสะอื้นซึ้นกันใจ ลาเทศแบบนี้เพื่อนก้าวไว้อยู่ในภาคสรพาน มีเทศกันหลายแนวเอวกันทาเสียงซ้อนเทศละครเขาก็เอื้อนดอกเอื้อนกันอยู่หลายแง่บางกะวานเทศแหล่ดอกตามพื้นภาคสถานเทศแหล่นี้ก็หากมีมากด้านเช่นพระเวสสาดุกตามใบลันสารทกผู้ละกันสมัยคอ ต่อมาเอาดอกเพียงหน่อยแม่นหกองค์เอิ้นเทศมัวจังได้บวกเขาได้หูดอกเห็นแล้วสู่ประการลา หัวกษัตริย์เพิ่นก้าวตานคือพระเวสสันดรบางตานทอนในเรือสามเทศนาทรงเครื่องเทศเป็นเสียงนั้นเป็นแหล่นั้นเรียงก่อนกระดาษเดือนนอกจากนั้นเรื่องอื่นๆนิทานธรรมะแท้เอามาแลประยุกต์ก่อนละคนในเอ็นฟอนย้อนว่ามวนในคาถา อื่นคู่สาประมาณิกาถือประมาณในเสียงมวลสอนสอนได้อาหันใจเพียงหน่อยบ่เงาง่อยได้สดชื่นสู้มือนี้แนวดาดเดือนก็คือกันเทศเรื่องนี่ท่านฟื้นลงตื่นตัว ละ บางนิทานโยมกันตีว่าพระมัวเทศไปทั่วเกินคำนี้แต่หมอลำก็ยังอายบัดยายายได้หัวลอ แนวบอกเคยเห็นบอกเคยพออิ่มอ่อหลอนั่นบางผู้ มวนนักปราชญ์ผู้โหขันเห็นแล้วในละเอียด ยม ตีว่าเหตุแปดเพี้ยนบ่สมเพศบรรพชิตพอได้ฟังก็เลยเขียดบ่อยากฟังธรรมสามคำเลยกายนั้นเป็นคำให้สีดำดองเปลี่ยนแปดเพศเสเขาละเล่นหมอลำเรื่องกะบ่ปานละบัดนี้ขอเรียนเชิญทุกทุกท่านผู้เป็นปาดเห็นต้องจิตเด้อพอเด้อ ถือว่าฝันไปนิดอย่าคิดไหลไข้กวมไฟที่สุมกะใจเจ้าฉันสิเอาน้ำพรมนหมู่ภาวะให้ให้สิ้นเม็นสวงใจ ยุ่ม ขอให้เจ้านั้นได้ตั้งใจใส่ให้ตวงตึกฉันสิพาลำเลือกอดีตการที่พันพอ ขอให้ใจบานชื่นกลับขึ้นสภาพก่อ ฟังสามเนา สิอ่านแกงให้เป็น แล้ว นา ซื่นการเจนั้นทนา สัทธา อยู่ นอ น้ำน้อย นอ ลาอิโตปะลังเบื้องหน้าตอนเตนี เชิญฟังเทศปัญชันก่อนเป็นคำสอนบทธิดา หรือเทศนาเสียงแหล มือนี้แม่พระคุณท่านสองอาจารย์ผู้เทศเก่งเฮามาเสียงต่อสู้แม่นกันด้วยดอกเรื่องใด หลวงพี่พระครูเอ้ยจังสิสมว่าหมู่เฮานิเทศได้เกิดสาระในการฟังให้มันสมนักเทศดังทานผู้ฟังก็ค่อยจองสิมาคล้องแต่จ่าเรื่องนิทานไทยไผ่สังญาเรื่องนางนกนางหมานางอันนั้นอันนี้หลายเที่ยวก็เหี่ยวใจ ลา เป็นนักเทศจะต้องเทศให้ได้จังสมสาสมลือหรือเทศเปลี่ยนแต่เพียงประโยคแต่อย่างเดียวให้เที่ยวว่าแถวมูนีบ้านตลาดโพ บ้านปราสาทบ้านตุ่มวานบุโพ เฮาก็มาตั้งหลายเที่ยวแต่ว่าหนองเจ้าหัวหัวตะมา สิมาเทศแต่แนวเดียวยันถือข้าวต้มห่อ ถามเนี่ยถอครับ แหล่แนวอื่นเป็นบ่
เป็นอยู่
เออ คันเป็นอยู่มือนี้ก็สิถาม
ถามมาเลยครับ
ถามแต่ว่าขึ้นธรรมาสน์มื้อนี้บ่ได้ไว้พี่ไว้น้องบ่ได้ไว้หน้าผู้ใดเด้
โอ้โห
ผู้ใดตอบได้ก็ผู้ใดตอบว่าได้นี่ตนธรรมาสน์ไปเลย
ดู
ผมจะให้เจ้าภาพเดี๋ยวบ่ต้องถวายค่ายเทศจักบาทเลยคันตอบบ่ได้
โอ้ยผมบ่ย่านดอกครับ
ครับ
เออคันถวายคันตอบบ่ได้นี่บ่ได้คันตอบบ่ได้นี่บ่ถวายค่าย
ก็ต้องถวายค่ายไปเลย
โอ้ยบ่ย่านบ่ย่านบ่ย่านผมคันตอบบ่ได้สิบ่ห่วงเอาค่าย
เอาส่วนใด
เอาแต่ทางปัจจัยส่วนค่ายให้ทางนั้น
ว้าย มันการเดียวกันตัวนี้
<laughs>
นั่นละ มือนี้สิมาเทศเลาะๆแหละๆกับว่าได้โยมพอออกไม่ออกพอเยแม่เยอยู่นี่เพิ่นหู้เพิ่นเกิดก่อน
โอ้ หน่วยบ่ว่าแล้ว
มือนี้สิยกคุณพ่อคุณแม่มาเว้ามากล่าวมาถาม
ครับ
เออตอบให้มันได้ตอบให้มันถูกเด้อมือนี้เด้อ
ได้เลยได้เลยถามมาเลยครับ
ตอบได้ส่วนสุแนว
ตอบได้ส่วนทุแนว
ถามบุญ
ตอบบน
ถามดิน
ตอบดิน
ถามกรรม
ตอบกรรม
ถามสวรรค์
ตอบสวรรค์พุ่นแหละ
แสดงว่าตอบได้เหมือนส่วนสุแนว
ตอบได้เบิด
ปาดโทสมสาสมลือตัวจังเว้าจังว่าอยู่นี่
หวายบ่ว่ากะชำแล้ว
บ่ติดบ่ของบ่ค่า
บ่ บ่ติดบ่ของบ่คา
ครับ
ถามมาเลย
เอาจังสั่นก็สิถามเด้อหลวงพี่พระครูเด้อ
ครับผม
เฮ้ อุ้ยเด้น้องเอาลาได้บ่ได้กะเสียคันดอกอยู่แยงดอกเทียงหาขันเพิ่นค่าคำก่อนบ่อนตอนตอนตามเนียงลา สองสาเด้ออย่าสิเป็นนักเทศเสียงให้เพิ่นศึกไปเลี้ยงงัวควายอยู่ตามเสียงนาบ่แม่นผมนี่เว้าเล่นหากเป็นเช่นว่าดังจา เอาในมือนี้ถ้าหากท่านรับปากถ้าเฮามาแข่งดอกคำก่อนเป็นคำสอนบุตรธิดาผู้เกิดมานั้นภายไทย อธิบายหายวุ่นเรื่องมาตาปิตุคุณผู้เอื้อเฟื้อนั้นเพื่อแผ่ เรื่องคุณพ่อเรื่องคุณแม่ผู้พ้นอุปถากเลี้ยงขันเพียนตูมต้อมถนอม คุณของพ่อยังก้าวพร้อมคุณของแม่ก็คือกันเน่จงจัดสรรแถลงหาคันว่ามาให้มันแจ้งตามที่ฟังพระผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแสดงว่าคุณแม่ดุจจะดังน้ำคุณพ่อก็คือดินหนักปานหินปานผานั้นสั่งซาบ่มีใด หนักปานใดนิมนต์เว้าอย่าสมีตั้งแต่เดานิมนต์เว้าให้เป็นเรื่องถ้าพระคุณบ่รู้เรื่องผมสิเว้าบอกทาง คุณของพ่อเพิ่นกล่าวอ้างว่ามีอยู่ยี่สิบเอ็ดคุณมารดามีสิบสองนั่นเป็นอย่างอะไรบ้างตามบาลีเพิ่นไขอ้างแปลมาเว้าว่า ปิดตังเสมหัง บุพโพโลหิตังหรือว่าเกสาโลมานาขาทันตาตะโจมังสังเหล่านี้เป็นตนมันแปลได้ ว่าจังใด ไม่ใหญ่เอ้ย องค์นั้นจางกะเปียบ่ได้บ่ได้ท่องบาลี ยอมสาติ ขันตินผมกะงอกะงมไม่อุ่มปูโสว่าพ่อเสียเสียงใดขออภัยที่ผมคูนี่ละกันเทียนคู่ปัญชันแล่นอกแข็งก่อนละโยมผู้ฟังอย่าฟังหอนฟังเวงก่อนใจเย็นเย็นคงเคยเห็นพระเถียงกันโจทย์ละครแต่เข้ากีเทียนอีนี่จนถึงขั้นตนธรรมันแสงกันก็เคยพออยู่แม่นบอ ลาดไว้เด้อโยมพอหาทางพ้นเพิ่นวันขึ้นสิต้นหันดอกใส่ฉัน เอาละถามพ่อเป็นบันให้เพิ่นต่อดอกคำก่อนนั่งโดนลายกะเงานอนให้ก้าวก่อนสาเดือทานฟังมานานทรงเสียงเครื่องคันแขวเบิ่งวงเววก็คือแมนนี่มนต์สาแก่แค้นขันเงาลวงหมดสวงลาย นาสาธยายแต่เพียงนี้เอวังที่เวนี้ก่อนขอพักผ่อนไว้แต่เพียงเท่านี้พระวันคา ม นา สีเส ลง สีเส ลง นอนสีอวย ลุง น้ำน้ำนอ นี่แหละครับหลวงพี่พระครูผมถามไปแล้ว ปิดตังเสมหังบุพ